เห็ดก่อใหญ่และเห็ดหยังบัด
เห็ดไข่จ้ะพี่น้องนี่ดอกเดียวจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้า จ้าอีกจุ่มหนึ่งจ้า
เห็นอีกบ่น้องหนึ่ง
จ้า
อ๋อ
เห็ดผึ่งไข่จ้าจุ่มหนึ่ง เห็ดผึ่งขาลายแหละก็เห็ดกอใหญ่จ้ะพี่น้องงามๆเลยจ้ะ จ้าเห็ดกออีกดอกหนึ่งจ้า ยังงามอยู่จ้า
บ่แม่นมดได้อยู่ไตมันอีหยังน้องหนึ่ง
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพอกับน้องนึงกับไอ้วินอีกจ้า
สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอา สุผู้สุคนครับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เขามาเบิ่งทั่วโลกครับ วันนี้ก็มาพอกันในเสาร์วันพุธที่สิบเก้ากันยายนนะครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้วครับ เริ่มต้นเฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
เห็ดกอจ้า
ก่อใหญ่เนาะครับ
จ้า จ้าเห็ดกอใหญ่จ้า ดอกงามๆเลยมื้อนี้
ดอกที่สองเนาะหนึ่งหนึ่ง
จ้า
ไปลุ้นกันต่อครับ มองได้พิกัดได้ก็บอกถ่ายคลิปคือเก่านะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เห็ดแดงน้อยจ้าเห็ดแดงน้ำหมากจ้า
ครับอีกดอกหนึ่ง
จ้าเห็ดแดงน้ำหมากคือเก่าจ้า
มึงไต่ทองมึงเป็นยังไงนี่แหละครับ
งามอยู่จ้า
บ่ขมเลยครับเห็ดชนิดนี้ ออกหวานคือกันครับกับเห็ดก่อครับ
จ้าเห็ดกอใหญ่อีกจ้า งามเลยจ้า จ้าเห็ดแดงน้ำหมากอีกดอกนึงจ้า
ไปแกงสิกันน้ำแดงของตองเลยเนาะ
จ้า แดงน้ำหมากอีกจ้าดอกนึง เห็ดองค์นกน้อยจ้าดอกนึง เห็ดลังเลจ้าตัวนี้ ดอกนึงจ้า เห็ดกออีกจ้าดอกนึง
นี่คือสภาพป่าในเสาร์วันพุธที่สิบเก้ากันยายนครับ วันนี้น้องนึงเตรียมเสียมหน่อยมาพร้อม ข้าพ่อเห็ดปวกพ่อว่าเห็ดหยัง
เห็ดกอจ้าพี่น้อง
เอาเห็ดก่อนหนึ่งครับ
จ้าเห็ดกอจุ่มจ้าอีกดอกนึงจ้า เห็ดกออีกจ้า
เบิ่งธรรมชาติแล้วก็มาเอาเห็ดครับ
เห็ดกอแฝด เห็ดแดงหน่อยจ้าจุ่มหนึ่งจ้า มื้อนี้ก็ครึมๆพี่น้อง
อากาศวันเปิดอยู่เนาะ
จ้า จ้าเห็ดกออีกดอกหนึ่งจ้า
ดอกนี่สิใหญ่มาแต่ในดินเลยนะน้องหนึ่ง
จ้า
ทะลุขึ้นมาเลยครับ ลักษณะเห็ดกอ รสชาติหวานหอมกรอบๆครับ
อีกจุ่มหนึ่งจ้า
ตูม นี่แหละครับอากาศก็ได้มื้อนี้ มืดครึ้มอยู่นะครับ
อีกจ้าจุ่มหนึ่งจ้า จ้าอีกจุ่มหนึ่งจ้าเห็ดกอใหญ่ อีกจ้าจุ่มหนึ่งจ้า
มึงลักษณะการเกิดครับ
เห็ด กอใหญ่จ้า เห็ดกอใหญ่จ้าเกิดเหี่ยงกันเลยสวยๆเลยจ้า
มื้อนี้เข้ามาเฮ็ดกอก็นั่นหนึ่ง
จ้า
เสาร์วันพุธที่สิบเก้าก็ได้ครับ
อีกดอกหนึ่งจ้าสวยๆเลยจ้า
ผลงานกำลังทั่วกลตานะน้องหนึ่ง
จ้า
ส่วนมากจะเป็นเห็ดแดงกอแหละครับ ลุ้นกันต่อครับ พออีกบ่น้องหนึ่ง
ขออีกแล้วจ้า
เห็ดหยัง
เห็ดกอจ้ะ เห็ดกออีกจ้า
กอใหญ่ละเห็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดผึ่งไข่จ้าดอกแรกเลยจ้า
จูมสวยๆเนาะ
จ้า
ฝนหำหัวอยู่บ่จักดอกมื้อนี้กับน้องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็โมงกว่าๆแล้วครับแต่ว่ามืดครึ้มมาอีกแล้วครับ
เห็ดผึ่งเขาหน่อยจ้าตัวนี้
แจงเสียเพื่อกันแน่นอนน้องหนึ่ง
จ้า
ก็หน่อยละ
เห็ดนางเลจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ละเบิ่งซอยน้องนึงเนี่ย มันกระโพดแห้งแต่ ผึ่งไข่จ้า
งั้นเอาดอกใหญ่มันมาจูมเนาะ
จ้า อีกดอกหนึงจ้าสวยๆเลยจ้า ยังอีกจ้า ดอกหนึงจ้า จูงงามๆเลย จ้าเห็ดผึ่งไข่อีกจ้า
ยังเลยน้อง
ตัวนี้เห็ดกออ้าวจ้าพี่น้อง
เบิ่งไกลๆครับลักษณะ เบิ่งไต่ดอกให้พี่น้องเบิ่งน้ำนี่
ปวด
นี่ครับรสชาติคือกันกับเห็ดกอใหญ่ครับ
จ้า
ก็เอาแล้วก็มาเอา
เห็ดผึ่งขาลายจ้า
ดอกแข็งๆอยู่นะครับเบิ่งไกลๆลักษณะดอก
สองดอกจ้ามองนี้
แกงรวมกันนี่สุดยอดครับเป็นเห็ดเผิงรวมหรือว่าเห็ดรวมครับ
เห็ดผึ่งขาลายจ้า
ครับลักษณะดอกแก่สีดำๆเนี่ยนี่นะครับ พี่น้องบางท่านถามมาอยู่ว่ามันมันดำมันหยังบ่นี่ท้องมันนะครับ ตัวนี้สิปล่อยไว้เป็นเสือนะครับเป็นอาหารของหอยทาก หอยทากก็สินำพาเสือไป เกิดย้ายกันเลยแหละครับคันได้เกิดไปไปเบิ่งเห็ดดอกงามๆกันต่อครับอ่ะหนึ่งหนึ่งข้อเห็ดหยังบาน
เห็ดปวกตาบจ้าได้ทำงานแล้วจ้าเสียมน้องนึงมานี่
ครับลักษณะเห็ดปวกตาบ
จ้า เด็ดอันนี้เพิ่นไว้ก่อน ดอกนึงจ้าหมองนี้
ปวกตาบขาวเนาะ
จ้า จ้าเห็ดผึ้งไข่จ้า
หลังจากเห็ดปวกตาบแล้วเนาะ
จ้า จุ่มหนึ่งจ้าตาฮักตาฮัก จ้าเห็ดผึ้งไข่จ้า
ดึงขึ้นเอาได้หนึ่งหนึ่ง
จ้าจุ่มน้อยๆ
กันปาดมีดจะไปถึงดอกหน่อยครับจะฟอ
อีกจุ่มหนึ่งจ้า สวยๆเลย เห็ดองค์นกน้อยจ้า สองดอกจ้าอยู่หมองนี้ จ้าเห็ดผึ้งดำจ้าจุ่มงามๆเลยจ้า จ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้า
ครับได้
ผึ้งไข่น้อยวินเนาะ
เอาสีดำแล้วก็มาเอาสีขาว
จุ่มงามเลยได้จ้ะ อีกจ้า ยังอีกจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า
นี่ครับไม้เห็ดกอนะครับตัวเห็ดเพิ่งไข่ออกนะครับ หาเบิ่งสิมีบ่เห็ดกอ
อีกดอกหนึ่งจ้าเห็ดผึ้งไข่งาม จ้า ดอกงามเพิ่นจ้า เห็ดผึ้งขาลายจ้าหลังจากเอาเห็ดผึ้งไข่แล้ว ผึ้งไข่อีกจ้า เล่มๆไปพี่น้องมานี่
แต่ว่าก็พอเรื่อยๆอยู่เนาะ
จ้า จ้าเห็ดผึ้งดำจ้าจุ่มงามจ้า
ครับเห็ดแสบอีกชนิดหนึ่ง
จ้า ยังอีกจ้า
ผึ้งดำ
เปิดจุ่ม
เห็ดนี่ก็สิมีแต่ละ แต่ละเดือนแต่ละฤดูกาลนี่บ่คือกันเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
บางเทื่ออาจสิซ้ำๆแน่ครับ เคยเก็บหม่องใดเคยเอาหม่องใดก็เข้าหม่องหันเลยเนาะน้องหนึ่ง
นี่จ้า จ้า
ครับกอหนึ่ง
จ้าก้อนหนึ่งเลยจ้าอยู่นี่
ไม่ขมเลยครับออกกึดๆหวานๆเนาะน้องหนึ่ง
แซ่บจ้าเห็ดเพิงดำนี่
เบิ่งผลงานก่อนครับ กำลังเกิงตาเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ไปลุ้นกันต่อครับ อากาศก็ยังทันเปิดอยู่ครับมื้อนี้ครับ
เห็ดแดงน้ำหมากดอกหนึ่งจ้า
ดอกเต็มที่แต่ว่าบ่เปื่อยเนาะ
จ้า จ้า จ้าเห็ดผึ้งไข่อีกจ้า
รสชาตินี่คือทางในเห็ดเพาะนะครับหอมๆเนี่ยนะครับ แน่นๆครับ ครับพี่น้องเห็ดชนิดหนึ่งนะครับ เห็ดขี้ควายด้วยครับนี่ เบิ่งไต่ท้องครับ นี่นะครับ สังเกตเบิ่งขายาวๆนะครับแล้วก็มีปอกเห็นเห็นบ่ครับ บางท่าน ผมเคย ได้เบิ่งเนี่ยเพิ่นว่ากินได้นะครับ นี่แหละครับเป็นพิษเลยเลยครับนี่ผมไปอนามัยไปในถิ่นนี่เขาติดป้ายไว้เลยครับนี่ ส่วนมากนี่สิเมาอาเจียนครับพิษ รุนแรงครับ สิมีทั่วไปครับเห็ดชนิดนี้อยู่นำทั่วไปแหละครับเห็ดขี้ข่วย ขี้ข่วยใหญ่นะครับ ท่านที่บ่เคยลองก็อย่าลองครับ ตามที่ผมบอกคลิปเมื่อวานนะนะครับเนาะนี่ กินเห็ดที่เราเคยกินดีกว่าสังเกตเบิ่งหลังเห็นบ่ครับ เป็นต่อมพิษเด้อครับนี่ นะครับไปเอาเห็ดหนาแหลกันน้ำนองนึงกันครับบัน
จ้าเห็ดลังเลจ้า
แนวนี้นี่กินได้ครับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ แซ่บพร้อมแล้วครับ
จ้าอยู่นี่อีกสามดอกจ้า ดอกหน่อยนึง
แข็งดีเนาะ
จ้า ฝนบ่ห่ำเพิ่นจ้ะ เป็นจุ่มเห็ดกออ้าวจ้า จุ่มหนึ่ง
ออกจากไม้เห็ดเผิงครับขึ้นมาถึงคำเต็นครับ บอกพี่น้องไว้เลยนะครับว่านี่มาเบิ่งเห็ดหนาแหลนะครับเนาะ ก็สิมีเห็ดหลายชนิดคือกันได้น้องหนึ่งน้อยอยู่นี่ คำเต็นก็ได้ครับ อยู่บ้านใดโคกใด ตำบลใดได้ผมสิบอกอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ตอนสรุปเห็ดพุ่นละครับ ไปไปเบิ่งเห็ดกันต่อครับลักษณะเห็ดแดงหนาเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
สาเหตุที่เอิ้นเห็ดแดงหนานี่มันดอกหนากว่า เห็ดแดงน้ำหมากเนาะครับ
เห็ดผึ้งไข่จ้า งามเลย โอ้ยเห็ดผึ้งไข่พี่น้องเอ้ยเหลือเจ้าของเพิ่นกิน
นี่แหละครับจึงปลอดภัยเนาะ ปลอดภัยแล้วก็บ่เป็นลาครับถ้าแมงนี่กินแล้วครับ
เห็ดกอจ้าตัวนี้จุ่มหนึ่งสวยๆเลย เห็ดผึ้งไข่จ้าจุ่มงามเลยจ้า จ้าเห็ดผึ้งดำจ้า สองดอกจ้ามื้อนี้ สองจุ่มเนาะ เอาเห็ดผึ้งดำแล้วก็เอาเห็ดลังแลจ้าเกิดใกล้ๆกันเลย หันรูปมาก็เห็ดผึ้งดำอยู่นี่ก็มีอีกจ้า จ้าน้องน้อยเพิ่นเอาไปหันแล้วเนาะ นี่จ้าจุ่มเห็ดลังแลงามๆจ้า จ้าเห็ดองนกน้อยจ้าดอกนึง จ้าอีกจุ่มนึงจ้าจุ่มลังแหลจุ่มเห็ดลังแหลเนาะ อีกดอกนึงจ้า นี่จ้าเห็ดผึ้งดำจ้าจุ่มงามๆเลย ดำแล้วก็เอาเห็ดลังเลต่อจ้า จ้า
ตอนนี้ก็เก้าโมงสามสิบหกแล้วนะครับ อากาศก็ยังมืดมัวอยู่นะครับพี่น้อง ครับสภาพ นี่แหละครับค่ำเต็นที่เขาเอิ้นค่ำเต็นก็เป็นค่ำอยู่นี่นะครับ ก็ไปเอาเห็ดน้ำนงหนึ่งครับ
จ้าเห็ดลังเลจ้า บานก็แข็งอยู่จ้า บานงามอยู่
ดอกเนี่ยนี่แหละจึงจะเต็มตาไว้
จ้า
อย่างอีกบ่
ยังอีกจ้า อีกจ้า
กินแก้วเนาะ
จ้า
รุ่นนี้
จ้าดอกงามแข็ง
แล้วนะครับเบิ่งไกลๆอีกท่านึงครับ สิเป็นค่ำอยู่กลางป่าเลยครับ หรือว่าน้ำซับนะครับ ภาษากลางคือน้ำซับครับ ค่ำเต็นนะครับเนาะ ครับไปลุ้นเฮ็ดกันอีกครับ
จ้าเห็ดลังเลดอกนึงจ้า อันนี้เห็ดกออ้าวจ้า ดอกนึงเห็ดลังเลจ้า
ลักษณะดันใบใหม่ขึ้นมาเลยนะนึง
จ้า
น่าแลบ่
จ้า นี่จ้าเห็ดผึ้งไข่จ้า
มันเป็นขึ้นล่าแล้วนะหนึ่งนี่มัน
โอ้ จ้า สงสัยถือเตะจ้ะ
หัวตีเนาะ
อืม
ดอกยังแข็งคือเก่าอยู่ครับ
เห็ดผึ้งตองจ้ะดอกนึง
ให้พี่น้องเบิ่งลักษณะทองนี่เพิ่งตอง
นี่จ้ะ
แกงแสบเหมือนกันครับนี่
จ้ะ
เสียงรถก็สิรบกวนนี่นะครับพี่น้องก็มาหาเห็ดหลายกันมื้อนี้
เห็ดผึ้งดำจ้าบัดนี้ ผึ้งดำแฝดอีกแล้วจ้า เอา หางาใหม่บัดนี้
ครับอยู่แคบหลีแห้งน้อยจังเหลือ
จ้ะ จ้า นี่อีกดอกนึงจ้ะ อีกดอกนึงจ้า
ปลอดสาร พี่น้องอีกชนิดหนึ่งครับ คล้ายๆเห็ดละโงกครับ ผมจะจับให้เบิ่งเลยเห็นบ่ครับ แต่ว่าเบิ่งสีดอกครับ สีสิเสากว่าครับบ่แม่นเห็ดขี้กระเดือนได้ครับนี่ นี่แหละครับมันสิมักออกแก้มกันยามเห็ดละโงกออกนะครับ อันตรายคือกันครับพี่น้องอย่าไปลองนะครับ สีมันสีเสาๆครับบ่มี บ่มีมันคือเห็ดละโงกครับในดอกมันนี่ครับ บอกพี่น้องไว้นะครับเนาะอย่าเสี่ยงอย่าลองครับ อันตรายครับ
จ้าเห็ดผึ้งขาลายจ้ะเกิดอยู่ในกอใหม่เลยจ้ะ นี่ดอกเดียว เห็ดผึ้งขาลายแล้วก็เอาเห็ดกอใหญ่จ้ะพี่น้องงามๆเลยจ้ะ จ้าเห็ดกออีกดอกนึงจ้ายังงามอยู่จ้า
บ่แม่นมดได้อยู่ไตมันเอียงหนึ่งหนึ่งแมง
แมงที่มันอยู่กับเห็ดกอนั่นจ้ะ
กับเห็ดไข่มันสิมักมีเนาะ
จ้ะเพิ่นหอมจ้ะเห็ดกอแล้วก็มาเอาเห็ดผึ้งดำจ้า งามๆเลย จ้าผึ้งดำอีกจ้า มีสามดอกจ้า
หลุดใหม่หลุดมือไปแล้วหนึ่งหนึ่งก็ได้
<laughs> เมื่อยแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้
เห็นอีกบ่น้องหนึ่ง
จ้า
อ๋อเหี่ยงกันกับเห็ด ดินจือขอนเลย
จ้าดอกใหญ่เลยจ้ะ
ผึ้งดำเนาะ
จ้า
นี่ครับเห็ดดินจือขอน เป็นยาเลยครับนี่ตัวแบบนี้แบบบางครับ แบบน้าเป็นแล้วครับเขานิยมมาเป็นยา
เห็ดผึ้งไข่จ้าจุ่มหนึ่ง เห็ดรังแหล่สีชมพูจ้า สองดอกจ้าอยู่นี้
วันที่สิบเก้ากันยานี่ก็ ห่างๆในเนาะหนึ่งหนึ่งเห็ด
จ้าเริ่มห่างเฮี้ยงกว่าเก่าแล้วจ้า
เห็ดเริ่มห่างนะครับ ไปครับนำหนึ่งหนึ่งไปอีกครับ เห็นยังหนึ่งหนึ่งบ้าน
เห็ดกอใหญ่จุ่มสวยๆเลยจ้า
นำหนึ่งหนึ่งมาเห็ดกอใหญ่ยังอีกบ่
ยังอีกจ้า
ดอกสวย แดงแปรดเลยครับเพราะมันอยู่ในดงนะครับ ครับมอง มองเกิดนะครับก็จะเป็นป่า ป่าสี่ป่ากอครับอยู่ทางหลังผมต้นกอใหญ่
จ้าอีกจุ่มนึงจ้า เห็ดกอใหญ่งามๆจ้า อีกจุ่มนึงจ้า
เห็ดกอใหญ่และเห็ดหยังบัด
เห็ดไข่จ้าพี่น้องมีดอกเดียวจ้า
มันนี่กำลังเห็นเนาะ
จ้าดอกแรกพร้อม
นะครับบ้านนี้ เวลาก็สายเติบแล้วครับตอนนี้ ครับจะพาปลา จะได้พาพี่น้องออกเมื่อนะครับ มาสรุปเห็ดกันครับบ้านกับน้องหนึ่งครับ น้องหนึ่งนั่งถ่าแล้วเนาะครับ เอามีเห็ดยังแน่น้องหนึ่งมื้อนี้
มีเห็ดกอเห็ดผึ่งดำเห็ดผึ่งไข่จ้ะพี่น้องเห็ดรังแหลก็มีกับเห็ดรวมๆจ้า
ว่าจะสิบ่ได้เห็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
มาทานอยู่เก่าครับมาทานวินคนหากินแหลกอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าก็ค่อนข้างอึดเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
พี่น้องก็มาหลายครับผมมาส่องจะคืนก็มี เพราะว่าเขาซากันว่าเห็ดปวกออกกับเห็ดนาแหล อ่าว่าหยังกับพี่น้องเนี่ยมัน
เอาเนาะจ้ามื้อนี้สำหรับพิกัดพี่น้องมื้อนี้ก็ไปเขามาน้องจองเนี่ยแหละจ้ะแต่ว่าก็ไปทางน้องแปลกเนาะจ้ะ ขึ้นมาข้ามเต็นจ้ะพี่น้องขึ้นมาข้ามเต็นแล้วก็อ้อมมานุ่นทองอีกจ้ะไปไกลจ้ะมื้อนี้ <laughs> หลายโฮมจ้ะจังสิได้ซ้ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดก็เริ่มหายากแล้วจ้ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะกับน้องหนึ่งกับใบวินสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
แล้วนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเห็ดของเฮาครับ มาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ตรงกับวันพุธที่สิบเก้ากันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ พิกัดตามที่น้องหนึ่งบอกนะครับนออยู่ในเขตบ้านหนองแปนตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับเห็ดก็ยังมีเรื่อยๆอยู่ครับตัวห่างๆนะครับ พี่น้องก็มาหลายนะครับบ่เป็นหยังนะครับสำหรับพี่น้องท่านที่มาก็ ให้ผู้หูทางผู้นำทางมานำนะครับอย่าหลงป่าเพราะว่าป่านี่มันกว้างใหญ่ครับ เขตนี้ไปฮอดเขตอุทยานภูจองนายอยเลยเด้ครับจากป่าชุมชนไป ก็ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น ไร่นะครับป่าในเขตนี้ครับที่เฮ็ดออกนี่ครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้าสำหรับท่านที่มานะครับก็ขอให้มันหมานสุผู้สุคนครับ ตามที่ผมบอกเลยครับหูมองหูไม้กับเขาได้เลยนะครับเนาะ เฮ็ดตามฤดูกาลนำเฮ็ดไปประกอบอาหารสู่ครอบครัวโดยปลอดภัยครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้กำลังใจตลอดมานะครับ ผมก็บ่มีหยังหลายก็เฮ็ดได้แต่เพียงสร้างความสุขให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ก็บอกมองบอกพิกัดสำหรับผู้มักผู้มักในธรรมชาติผมก็พยายามถ่ายทำไปนำครับ กันนี้ก็ขอออกตัวไปก่อนนะครับเนาะถ้า อันใดมันบ่ถูกบ่ต้องก็กราบขออภัยไปนำครับถ้าอันใดมันดีพ่อแม่พี่น้องก็ไปปฏิบัติตามนะครับเนาะ เอาละครับถ้ามักนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับถูกใจอย่าลืมกดแชร์ครับเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องวินวินคนหากินแหลกกับน้องหนึ่งนะครับ ว่าสิพาไปไสเนี่ยแต่ละมือแต่ละหม่องครับเอาละครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ